สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถจากศูนย์รถยนต์โตออโต้ค่ะกลับมาเจอเจอกันแบบนี้นะคะ วันนี้เกดก็จะมีรถสวยค่ะสภาพเกรดเอมาฝากท่านผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่บอกว่านะคะเป็นสาวกรถ Vios อยู่แล้ว หรือว่าอยากได้แบบ Vios เอาไปแต่งซิ่ง วันนี้คุณพลาดไม่ได้เลยกับ Toyota Vios ของเรานั่นเองค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้า Toyota Vios เนี่ยเขาได้มีการเปิดตัวครั้งแรกนะคะในปี สองพันสอง ค่ะ และได้มีการปรับโฉมมาถึง สาม รุ่น สาม เจนด้วยกัน โดยเจนที่ สาม นะคะ ได้มีการเปิดตัวครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยค่ะ ในปี สองพันสิบสาม และวันนี้นะคะเราอยู่กันกับรุ่นนี้เลย Toyota นะคะ New Vios หนึ่งจุดห้า S นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว Dual ด้วยรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาป้ายแดง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสี บอลเงินคันนี้เลย <laughs> ต้องมีการเหลือบมองดูสีก่อนคือแบบว่าเราไม่อยากให้ทุกคนได้มายืนมุมนี้นะ ถ้าเวลามองเหลือบไปปุ๊บอะมันเหมือนขาวจริงๆ เพราะแสงมันเข้า แสงมันเข้าเราก็ยังถ่ายไปอยู่อ่ะมาดูตัวรถกันเลยกับคันนี้ Toyota New Vios นะคะ รถปี สองพันสิบแปด สีบอลเงิน คันนี้นะคะด้านหน้ากระจังหน้านะคะเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องลมด้านหน้าเป็นสีดำแบบนี้เลย สำหรับตัวไฟหน้ามาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียกได้ว่ามีความโฉบเฉี่ยวค่ะ ไฟหน้าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะนอกจากนี้มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ เป็นรูปแบบ แอล อี ดี อีกด้วยนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกจะอยู่ข้างล่างตรงนี้แบบน้อยๆ คือจะบอกว่าถ้ามองมุมบนเนี่ยไม่เห็นนะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาบัง ไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าดีไซน์ชอบตรงเนี้ยเขาอะเนี่ยดูเท่มากเลยนะคะ รถสวยค่ะสภาพเกรด A ของเราค่ะ ต้องบอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และต้องบอกว่าเรานะคะได้มีการรับประกันโดยมีการลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรที่เดียวเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูรอบๆตัวรถทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกับเครื่องยนต์ที่เป็นหัวใจหลักของตัวรถกัน ว่าสภาพจะสวยขนาดไหน มาดูเครื่องยนต์กันเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลย ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว Dual วี วี ที ไอ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าค่ะ นี่สภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เครื่องยนต์ไม่เคยโดนถอดโดนเปลี่ยนนะจ๊ะ เกียร์ไม่เคยโดนผ่า ทุกอย่างสภาพเดิมๆ นี่มอกยังอยู่แบบนี้นะคะ คุณขารถสวยค่ะ สภาพเกรด A ค่ะ ลองดูเลย ไม่ว่าจะเป็นกับตัวฝากระโปรง น็อตแต่ละจุดแผ่นซับความร้อนเม็ดอาร์คแต่ละจุดสติกเกอร์จากโรงงานค่ะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์แบบนี้เลย ดูกับด้านหน้าไปแล้วนะคะ ขยับมาดูด้านข้างกันบ้างตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จากทาง Toyota เป็นสี two-tone ค่ะ ขนาด สิบหก นิ้ว และกระจกมองข้างนะคะ จะมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ที่จับประตูจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าสำหรับ Vios เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดิบขายดีตลอดกาลเลยนะ เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยม คือหลายคนเวลาแบบนึกถึงแบบ Toyota รถแบบไซส์ขนาดกลางๆนะคะทุกคนก็จะแบบเฮ้ย Vios Vios เพราะอะไรหลายคนก็เอาไปแต่งซิ่ง เอาไปทำเป็นแบบรถตรงรถแต่งต่างๆ คือตอบโจทย์เลยค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังเนี่ยกระจกก็จะเป็นระบบไล่ฝ้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามอันน้อยๆ อันน้อยๆน่ารักน่ารักกุบกิบเออนะคะแล้วก็ไฟท้ายที่เรียกได้ว่าดีไซน์โฉบเฉี่ยวไม่แพ้ด้านหน้าเลย แต่ยังไม่หมดค่ะ คันนี้ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์หลัง สอง จุดด้วยกัน ดูด้านหลังกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถไปกันเลยค่ะ เข้ามาดูด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำแล้วก็มีการตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้าและประตูด้านข้าง คือจะบอกว่าด้านในสภาพคือสวยมากค่ะคุณขาแล้วพื้นนี่มีแบบปูพงปูพรมมาอย่างดีแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าดูแลเอาใจใส่ดูแลรักษารถดีค่ะ มาดูกับตัวเบาะการเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตโค้งรับกับสรีระนั่งสะดวกสบายนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดงเป็นลายแบบดูเท่ๆดูสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะ จะเป็นตัว multifunction ก็สามารถปรับ volume ได้ปรับโหมดต่างๆ ได้ ขยับมาด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าจอ touch screen ค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้นะคะ เล่นเครื่องเล่นมีเดียวิทยุต่างๆ หรือจะเชื่อมต่อกับนี่ค่ะ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้เช่นเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ หรือจะเปิดหน้าจอแบบเอาไว้แบบใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี แผ่นดิสต่างๆ ก็ได้แบบนี้สะดวกสบายมากๆนะคะ และอย่างที่บอกว่า คันนี้เขาจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยอ่าให้ดูกันสักนิดหนึ่ง นี่จ้ากล้องมองหลังของเรานะคะ ปรับมุมมองซ้ายขวาต่างๆ ได้ ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้ได้เลยค่ะ ขยับลงมาด้านล่างแอร์เป็นจอแสดงผลนะคะดิจิตอลนะตัวนี้ ก็สามารถที่จะกดปุ่มอุณหภูมิอ่ะคุณก็จะปรับโหมดขององศาต่างๆ ได้ หรือว่ากดปุ่มตัวนะคะ ระดับความแรงของลมก็สามารถปรับได้แบบนี้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นตัวทิศทางลมคุณก็สามารถปรับได้นะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปิดเปิดในส่วนของพัดลมต่างๆ แล้วก็มีกับที่ไล่ฝ้า ด้านล่างจะเป็นตัวช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะ มีที่วางของเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย คันนี้จะได้ลำโพง สี่ ตำแหน่งด้วยกัน แล้วนี่คือโซนด้านหน้ากับ Toyota New Vios หนึ่งจุดห้า S Dual เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกับด้านหลังห้องผู้โดยสารกันต่อ ไปค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ถือว่ากว้างขวางในระดับหนึ่งเลย เพราะว่า เบาะหน้าเนี่ยเก็บปรับตามที่แบบเก๋นั่งขับใช่ไหมคะ ด้านหลังเก๋สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่งได้นะคะ สะดวกสบายสภาพเบาะดีไม่แพ้ด้านหน้าเลย ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดกับลายสีแดงแล้วก็ด้ายแดงเดินด้ายแดงแบบนี้เหมือนกันค่ะ ด้านหลังเขาก็จะมีเป็นที่วางขวดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ คันนี้รถสวยคันสภาพเกรด A ค่ะนะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจคันนี้ค่ะ รถปี สิบแปด ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และที่สำคัญเรายังมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปีค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศมอบให้ด้วย ยังไม่หมดนะคะ เรายังมีกับโปรช่วยผ่อนนานถึง สิบ เดือนกันเลย และยังขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และยังผ่อนกันได้แบบยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ใครสนใจอย่ารอช้าติดต่อมาได้เลยที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ของเราค่ะ และต้องบอกเลยว่ารถเรายังมีให้เลือกอีกหลากหลายรุ่นนะคะ ภายในศูนย์รถยนต์ของเราเนี่ยมีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลย ใครที่บอกว่าอยากดูในส่วนของรถรุ่นอื่นๆ สามารถที่จะดูรีวิวเพิ่มเติมผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้เลย กับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วย อีกหนึ่งช่องทางติดต่อนะคะกับ TikTok ของเรานั่นเองโตออโต้คาร์ก็เข้าไปกดติดตามกันได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เชื่อว่าน่าจะถูกใจกับสาวกหรือว่าติ่ง Vios หรือใครที่แบบว่ากำลังมองหารถเอาไปแต่งซิ่งได้ หรือว่าเอาไปขับขี่ราคาแบบสบายกระเป๋านะคะคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนกับ Toyota New Vios หนึ่งจุดห้า S Dual ปี สองพันสิบแปด เจอได้กันเจอกันได้ใหม่ เจอกันได้ใหม่ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ